โปรติ้ง โอ้ยแย่ อยู่ได้แล้ว พี่ติ้งไม่ออกไม่เล่นข้างหน้าหน่อยเหรอ
เดินหน้าไปหน่อยดิ
พี่ติ้งข้างหน้าหน่อยข้างหน้าดีกว่า
เอา เยื่อไปล่อ ผมไม่ล่อ
เฮ้ยมีใครไปยุ่งเพื่อนเขาเหรอ พี่ติ้ง ใช่เหรอวะ safe safe นะพี่เล่น safe safe ไว้ สูงนิดนึง สูงนิดนึงพี่ สวยพี่ติ้งสวย เราเน้นเอาสวยพอพี่ติ้ง ระวังนะระวังเสาโก ต้ม โหแล้ว นึบพี่ติ้งนึบไว้นึบไว้พี่ติ้งนึบไว้ นึบไว้นึบไว้โอ้โหพี่ติ้ง นึบไว้ โหหาโคตรแก่เลย
ดึงไม่ออกเลย
ใช่ใช่รู้เห็นแล้วแข็งแข็ง ไม่ค่อยลื่นเลยอะ ปกติพี่ติ้ง ปกติใจเย็นพี่ติ้งใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ติ้งใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันเอาแล้วมันเอาแล้ว แจยองซุกเอาแล้ว สวยๆพี่ติ้งหาแล้วสวยเลี้ยงไว้พี่ติ้งเลี้ยงไว้ตั้มๆเลี้ยงไว้ เราทำได้พี่ติ้งเราทำได้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้พี่ติ้ง โอ้โห พอพี่ติ้งพอออกเถอะ เสี่ยววะ โอ้โหพี่ติ้ง โอ้โหตอกเอ็ดตอกโอ้โหเหลือๆพี่ติ้งโอ้โห โอ้โหเอาแล้วผิวแล้วผิวแล้ว โอ้ผิวแล้วโอ้โหแทบหมด เฮ้ยจริงๆใจเย็นใจเย็นพี่ติ้งใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆพี่ติ้ง โอ้โห ดีดีโอเค